สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่หลอนตามสั่ง อยู่กับผมครับ หนึ่ง หนึ่ง แอล ซี เรื่องราวในวันนี้นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ ผู้ฟังทางบ้านที่ชอบขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปในตอนกลางคืน ใครที่ชื่นชอบในการขี่รถมอเตอร์ไซค์ในกลางดึกนะครับ แล้วไปในที่เปลี่ยวๆ หรือกลับบ้านคนเดียวตอนกลางคืนเนี่ย อยากจะให้ฟังเรื่องราวเรื่องนี้เลยแหละครับ เพราะเรื่องราวเรื่องนี้ครับ มันเป็นเรื่องของชายคนหนึ่งที่เขานั้นขับรถกลับบ้านกับแฟนที่อำเภอภูหลวงจังหวัดเลย เส้นทางที่เขาใช้ขับไปนี่แหละครับ มันจะเป็นถนนเส้นหนึ่งที่ตัดผ่านภูเขาเพื่อย่นระยะการเดินทางในการกลับบ้าน แต่ปรากฏว่าระหว่างทางนี่สิครับ เขาแล้วก็แฟน ดันไปเจอเรื่องสยองขวัญเข้าให้ เหตุการณ์นี้นะครับ ใครที่อาศัยที่จังหวัดเลยเนี่ยอยากจะให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็แชร์ไปเพื่อนๆได้ฟังกันครับว่าที่จังหวัดเลยที่คุณอาศัยอยู่นี้ หรือใครมีแผนที่จะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวที่จังหวัดเลย ฟังเรื่องนี้ให้ดีๆล่ะครับ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังนั้น ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยครับว่า เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง จะต้องใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆโดยเรื่องราวในวันนี้ครับก็จะเป็นเรื่องราวที่ถูกส่งมาจากผู้ฟังทางบ้าน ผมขออนุญาตใช้นามสมมุติว่าคุณออยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณออย เป็นประสบการณ์สยองขวัญครั้งแรกที่ได้เกิดขึ้นในชีวิตของเขา ซึ่งเขาเนี่ยถึงกับขอให้ครั้งนี้ครับที่ได้เจอเนี่ย หวังว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตเช่นเดียวกัน เพราะแค่ประสบการณ์สยองขวัญครั้งแรกเนี่ยก็ทำเอาเขาสติแตกจนแทบจะช็อกคารถมอเตอร์ไซค์เลยแหละครับ เรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว ในตอนที่เขาเนี่ยยังทำงานอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่วังสะพุง ก่อนต่อมาเนี่ยปั๊มนี้ครับได้แปรเปลี่ยนมาเป็นปั๊มอีกยี่ห้อหนึ่ง คือจากเดิมเนี่ยเป็นปั๊มสีแดง แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นปั๊มสีเขียว ปั๊มนี้นี่แหละครับอยู่ห่างจากบ้านของเขาที่อยู่ในอำเภอภูหลวงเนี่ยประมาณสามสิบกิโล ถือว่าเป็นการทำงานที่ค่อนข้างที่จะไกลบ้านเลยแหละครับ แต่เพราะว่าเขาเนี่ย มีความสุขกับการทำงานที่นี่มาก สนิทกับเพื่อนร่วมงานทุกๆคน ก็เลยเลือกที่จะทำงานอยู่ที่นี่ต่อ และด้วยความที่ว่ามันไกลจากบ้านนี่แหละครับ เขาก็เลยเช่าห้องพักเล็กๆ แถวๆกับที่ทำงาน เพื่อที่จะได้เดินทางไปทำงานได้สะดวก เพราะว่ากะเช้าของเขาเนี่ยจะเริ่มทำงานตอนตีห้า ยาวไปจนถึงบ่ายสองโมง ส่วนกะบ่ายนั้นเนี่ยจะเริ่มทำตอนบ่ายสองจนถึงประมาณห้าทุ่มโดยประมาณ หากวันไหนที่มีหยุดงานเนี่ยเขาก็จะใช้เวลาในช่วงวันหยุดเนี่ยเพื่อที่จะกลับไปบ้าน โดยจะพักอยู่ที่บ้านสักคืนสองคืน แล้วก็กลับมาทำงาน หรือบางทีเนี่ยก็ไปเช้าเย็นกลับ แล้วแต่ความสะดวกของช่วงระยะเวลานั้นๆ ซึ่งเวลากลับบ้านเนี่ยเขาก็จะขี่รถมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับ กลับไป เส้นทางที่ใช้ขี่กลับบ้านเนี่ยมันจะมีอยู่สองเส้น เส้นแรกนี่แหละครับ จะเป็นเส้นทางที่ต้องขับผ่านชุมชน มีบ้านคนตลอด ไม่เปลี่ยว แล้วก็มีเสาไฟในตลอดทาง แต่ว่ามันต้องแลกมาด้วยระยะทางที่มันไกล ที่สำคัญคือไม่สามารถทำความเร็วได้ เนื่องจากว่ามันเป็นเขตชุมชน ส่วนอีกเส้นทางนี่แหละครับ เส้นทางที่สองนี้ มันเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านนาแกกับหมู่บ้านหนองคัน เส้นทางนี้เนี่ยมีระยะใกล้กว่า เพราะว่าเป็นถนนที่วิ่งผ่านเลียบภูเขา ซึ่งเมื่อไม่นานนี้แหละครับ ก็มีการเพิ่งทำถนนลาดยางอะไรใหม่ ก็ทำให้การขับขี่นี่แหละครับ สบายขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะ ไม่ต้องคอยหลบหลุมหลบบ่อ เพียงแต่ว่าเส้นทางนี้เนี่ยแหละครับ มันเปลี่ยวไปสักนิด สองข้างทางเนี่ยมันจะมีแต่ป่ากับต้นไม้ซะส่วนใหญ่ เสาไฟฟ้านี่ไม่ต้องพูดถึงเลยล่ะครับ เรียกได้ว่าไม่ค่อยจะมีเลย ซึ่งทางนี้นี่แหละครับ ตัวของเขาเองเนี่ยจะเรียกว่าเป็นทางลัด แล้วก็มักจะใช้เส้นทางนี้นี่แหละครับ กลับบ้านเป็นประจำ เพราะว่ามันประหยัดเวลาในการเดินทางได้เยอะ ขี่รถไปแป๊บเดียวเนี่ยก็ถึงบ้านแล้ว แม้ว่าทางจะเปลี่ยว แต่เขาเนี่ยก็ไม่เคยเจอเรื่องอะไรที่มันน่ากลัวเลย อันที่จริงเนี่ย เขาไม่ได้กลัวเรื่องผีเรื่องอะไรหรอกนะครับ กลัวอย่างเดียวคือกลัวเรื่องขโมยขโจรมันจะมาดักปล้นอะไรซะมากกว่า จนกระทั่งเขาได้รับข่าวดีครับว่าแฟนของเขาเองเนี่ยกำลังตั้งครรภ์ ด้วยเหตุนี้นี่แหละครับทำให้เขาต้องกลับบ้านบ่อยกว่าเดิม จากปกติเนี่ยจะกลับบ้านประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อเดือน ก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็น ห้าถึงหก ครั้ง เพราะต้องกลับไปดูแลแฟน บางครั้งเนี่ยที่ถึงแฟนมากๆก็จะรับแฟนเนี่ยมาอยู่ด้วย สองถึงสาม วัน รับมาเนี่ยก็จะพามาอยู่ที่ห้องเช่าที่เปิดเอาไว้นี่แหละครับ ทำให้ช่วงนั้นเนี่ยเขาได้เที่ยวไปเที่ยวมาบ่อยระหว่างที่บ้านกับที่วังสะพุง แต่แม่นี่แหละครับ แม่เนี่ยชอบพูดกับเขาว่า แฟนกำลังท้องกำลังไส้อย่าเดินทางบ่อย เดี๋ยวมันไม่ดีต่อสุขภาพคนท้อง เขาเนี่ยก็ฟังที่แม่พูดนะครับ ก็เลยให้แฟนนี่แหละย้ายไปอยู่ที่ห้องเช่าด้วยกัน จะได้ไม่ต้องเดินทางไปกลับบ้านบ่อยๆ และหลังจากนั้นมานี่แหละครับเขากับแฟนเนี่ยก็ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ที่ห้องเช่าในขณะที่แฟนเนี่ยก็กำลังตั้งครรภ์อยู่ ช่วงแรกๆนี่แหละครับที่แฟนยังท้องไม่ใหญ่มาก แฟนก็ยังคงทำงานบ้านได้ดูแลตัวเองได้หุงอาหารอะไรให้แม้ว่าเขาจะไม่อยู่ห้องเนี่ยแต่แฟนก็คือจัดการทำทุกอย่างอะไรได้หมดเลย แต่พอแฟนตั้งท้องได้หกเดือนนี่แหละครับท้องก็เริ่มโตแล้ว คราวนี้เนี่ยจะทำอะไรก็ลำบาก ก้มหยิบอะไรก็ไม่ได้ เวลาที่เขาออกไปทำงานเนี่ยก็จะไม่มีใครช่วยแฟนได้เลย จนเช้าวันหนึ่งนี่แหละครับ แฟนก็มาคุยกับเขาว่า เธอเนี่ยอยากจะกลับไปที่บ้าน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยท้องโตแล้วมันทำอะไรลำบาก อีกอย่างตัวของเขาเองเนี่ยต้องไปทำงานที่ปั๊ม ไม่มีเวลามาดูแลแฟนเลย เธอก็เลยบอกกับตัวของเขาครับว่าอยากจะกลับไปอยู่ที่บ้าน เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยก็มีพ่อมีแม่ที่คอยดูแลได้ ตอนนั้นในตัวของเขาเองก็โอเคทันทีครับ เพราะว่าก็สงสารแฟนเหมือนกันที่กำลังท้องกำลังไส้อยู่ รู้สึกผิดมากครับที่ไม่สามารถที่จะดูแลได้ ถ้าการไปอยู่บ้านแล้วมีคนช่วยดูแลเนี่ยก็ยังดีกว่าให้มาอยู่ที่ห้องคนเดียว เดี๋ยวล้มเดี๋ยวอะไรไปเนี่ยจะเป็นอันตราย อีกอย่างเนี่ยพ่อกับแม่ของเขาเองก็คอยบอกให้เธอเนี่ยกลับไปอยู่บ้านตั้งหลายครั้งแล้ว เขาก็เลยบอกกับแฟนไปครับว่า เธอ จะให้ไปส่งวันนี้คงจะไม่ได้แล้วนะเพราะเขาใกล้จะเข้างานแล้ว แล้ววันนี้เนี่ยเขาทำงานถึงห้าทุ่ม จะให้ขี่ไปส่งตอนกลางคืนก็อันตราย กลัวจะเป็นอะไรไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาไปส่งเธอที่บ้านก็แล้วกัน แฟนเนี่ยก็โอเคครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรไม่มีปัญหา แต่หลังจากที่เขานี่แหละครับเลิกงานกลับมาบ้านในตอนห้าทุ่ม ปรากฏว่าเธอเปลี่ยนใจครับ เธอบอกกับเขาว่าอยากจะกลับบ้านในคืนนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยมีธุระด่วนมากที่ต้องกลับไปทำ เขาเนี่ยปฏิเสธแฟนไปทันทีครับว่าไม่เอาเธอมันดึกมากแล้ว ค่อยไปพรุ่งนี้เช้าดีกว่า เขาก็เพิ่งกลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆไม่อยากขี่กลับบ้านตอนนี้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาขี่ไปส่งแต่เช้าก็ได้ แต่แฟนของเขาที่ตั้งครรภ์นี่แหละครับ ก็ปฏิเสธท่าเดียว ไม่ว่าจะยังไงเนี่ยก็ต้องกลับวันนี้ให้ได้ เขาก็พยายามคุยกับแฟนครับว่า มันจะดีเหรอกลับตอนนี้อันตรายนะ แต่แฟนก็ยังยืนยันเช่นเดิมครับ ว่าคืนนี้เนี่ยต้องกลับ เพราะพรุ่งนี้เช้าต้องไปทำธุระด่วนจริงๆ เขาแล้วก็แฟนนี่แหละครับ ใช้เวลานั่งคุยกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันเริ่มดึกแล้ว พอมาเห็นอีกทีเนี่ยก็เป็นเวลาห้าทุ่มครึ่ง แต่แฟนเนี่ยก็ยังคงไม่เปลี่ยนใจ เขาจึงตัดสินใจว่าอะ ถ้างั้นจะไปก็ไป ไปมันคืนนี้นี่แหละ ไม่งั้นนั่งเถียงกันต่อไปเรื่อยๆมันจะยิ่งดึกไปกว่านี้ หลังจากนั้นครับ แฟนของเขาก็รีบเก็บข้าวเก็บของส่วนตัวของเธอเตรียมเอาไว้เรียบร้อยส่วนหนึ่ง ซึ่งกว่าจะได้ออกเดินทางกันเนี่ยก็ใกล้เที่ยงคืนกว่า ต้องบอกก่อนนะครับว่าปกติแล้วเนี่ย เขาแทบจะไม่ได้ขี่รถกลับบ้านในเวลานี้เลย ดึกสุดเนี่ยอย่างน้อยๆก็ประมาณทุ่มสองทุ่ม นี่เป็นการขี่กลับบ้านที่รู้สึกว่าดูจะไม่ปลอดภัยเอามากๆเพราะมันเป็นการขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปในกลางดึก นี่มันก็ใกล้เที่ยงคืนแล้ว บอกเลยครับ บรรยากาศรอบข้าง ทำเอาเขานี่แหละครับกลัวมาก เรียกได้ว่าทำเอาเขาเนี่ยอกสั่นขวัญแขวนกันเลยทีเดียว เพราะว่าขี่ไปบนถนนตอนนี้เนี่ย มันไม่มีรถเลยสักคันหนึ่ง ดูวังเวง แม้ว่าจะเป็นในเมืองก็ตาม หากมันเป็นเวลาตอนกลางวันหรือแบบว่าปกติที่แบบแฟนไม่ท้องเนี่ยก็คงจะซิ่งไปบนถนนได้อย่างรวดเร็ว แต่นี่เนี่ยแฟนกำลังท้องอยู่ เลยทำได้เพียงแต่ขี่ไปตามถนนอย่างช้าๆหลังจากที่ขี่รถออกมาจากตัวเมืองนี่แหละครับ มันก็เริ่มเข้าสู่ถนนชนบท เขาเนี่ยเลือกใช้เส้นทางที่ใช้เป็นประจำ นั่นก็คือเส้นทางลัดเส้นทางที่สอง ที่ผมเล่าให้ฟังในตอนต้นนะครับว่ามันเป็นเส้นทางที่เร็วกว่า ทำให้หลังจากที่ขี่ออกมาจากตัวเมืองแล้วเนี่ย บ้านเมืองที่เคยมี ก็เริ่มหาย เสาไฟที่เริ่มมีก็เริ่มน้อยลง บรรยากาศยิ่งดูวังเวง และมันก็น่ากลัวมาก แต่ยังดีที่ยังพอจะมีบ้านสองสามหลังปรากฏให้เห็นอยู่บ้าง หลังจากที่ขี่มาสักระยะ บ้านคนก็เริ่มไม่มี มีแต่ป่าสองข้างแทน เสาไฟเนี่ยก็ไม่มีแล้ว ถนนเริ่มมืด แสงไฟเดียวที่มีก็คือแสงไฟจากหน้ารถมอเตอร์ไซค์เท่านั้น เขาเริ่มรู้สึกใจคอไม่ค่อยดี บางครั้งเนี่ยก็เห็นอะไรแวบๆแล้วก็เห็นอะไรเนี่ยวิ่งผ่านไปมา เขาเริ่มคิดมาก คิดว่านั่นเป็นผี หรือเป็นวิญญาณข้างทางหรือเปล่า จนตอนนี้ครับในขณะที่กำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ย เริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมา เขาเลยต้องชวนคุยนะครับชวนแฟนนี่แหละครับคุยเรื่องสัพเพเหระไปเรื่อยระหว่างขี่รถ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย คงจะหลอนจนขี่ต่อไม่ไหวอย่างแน่นอน เขาก็ขี่รถไปแล้วก็คุยกับแฟนไป เป็นอย่างนี้ทั้งทาง จนกระทั่งมาถึงถนนที่เป็นสี่แยก ใกล้จะถึงกับตัวหมู่บ้านหนองคัน จู่ๆเนี่ยขนแขนของเขาก็ลุกวาบขึ้นมา ในใจรู้สึกวิววิวรู้สึกเย็นวูบวาบ เหมือนจะหนาวแต่ก็ไม่หนาว เขาพยายามที่จะชวนแฟนคุยอีกครั้ง บรรยากาศแถวนี้มันแปลกๆเนาะ แต่คราวนี้ครับแฟนของเขาเนี่ยกลับถามคำตอบคำเหมือนไม่อยากคุยด้วย เธอตอบประมาณว่าเหรออืมอืม แล้วเธอก็เงียบไป ไม่ยอมพูดอะไรต่อ เอาแต่นั่งกอดเอวเขาไว้อย่างแน่น เขาก็เลยคิดว่าเธอคงจะไม่อยากพูดอะไรมั้ง เลยไม่ได้ชวนแฟนคุยอะไรอีก กลัวว่าเดี๋ยวจะอารมณ์เสีย ตอนนั้นเนี่ยรถของพวกเขานี่แหละครับก็ขี่เลี้ยวขวาตรงสี่แยก พอเลี้ยวขวาไปเนี่ยก็จะไปเจอกับถนนที่มันเป็นทางชัน เขาค่อยๆไต่ระดับความชันขึ้นไปเรื่อยๆ และในตอนที่รถของเขาเนี่ย กำลังขี่อยู่บนถนนทางชันๆหรือว่าเนินนั่นแหละครับ แสงไฟหน้ารถของเขาเนี่ย ก็ดันไปส่องเห็นร่างของคน กำลังเดินอยู่ริมถนนอีกฝั่งหนึ่ง ห่างออกไปไกลประมาณสามสิบเมตรเห็นจะได้ ทีแรกเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจหรอกครับ คิดว่าเป็นพวกคนเร่ร่อนหรือไม่ก็คนไร้บ้าน เลยไม่ได้สังเกตอะไร มองแต่เลนของตัวเองเท่านั้น เพราะว่าคนที่เห็นนี่แหละครับเขาเนี่ยเหมือนกับว่ากำลังเดินเข้ามาหารถมอเตอร์ไซค์ที่เขาและแฟนเนี่ยครับกำลังจะขี่มุ่งหน้าไป แต่คนคนนี้เนี่ยที่เขาเห็นเนี่ยคือยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็คือทางขวามือของพวกเขา หลังจากที่เริ่มขี่เข้าไปใกล้คนนั้นเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็เริ่มรู้สึกขนลุกวูบวาบขึ้นมา ในตอนที่เขาเนี่ยเริ่มขี่รถใกล้จะสวนกับคนคนนั้น ก็พอจะสังเกตได้ครับว่า คนที่เขาเห็นเนี่ยเป็นผู้ชาย เขาได้แต่เหลือบไปมองโดยที่ไม่ตั้งใจ ซึ่งพอเขาได้เห็นชายคนนั้นนั่นแหละครับ เขาก็แทบจะเป็นลม เพราะว่าจังหวะนั้นเนี่ยที่เขาเห็นชายคนนั้น ลักษณะที่เห็นคือผู้ชายคนนั้น ไม่มีหัว มีแต่ลำตัวนี่แหละครับที่ใส่เสื้อเก่าๆกางเกงยีนขาดขาดเสื้อผ้าเนี่ยดูมอมแมมกำลังเดินไปเดินมาอยู่ริมถนนราวกับเป็นคนปกติเลย แวบแรกที่เขาเห็นเนี่ยเขาคิดว่าตัวเองตาฝาด ตอนนั้นเนี่ยหันหลังกลับไปดูมองอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ และปรากฏว่าคราวนี้ครับพอได้หันหลังกลับไปมองเนี่ย เต็มๆสองตาเลยครับชัดๆเลยว่า ร่างที่เดินอยู่ริมถนนนั้นเนี่ย มันไม่มีหัว ตรงบริเวณหัวเนี่ยเหมือนถูกตัดไปเหลือแค่ส่วนคอกับร่างกาย ที่น่ากลัวกว่านั้นคือเขาเห็นร่างนี้ในระยะที่มันประชิดตัวเลย เพราะถนนเนี่ยมันมีแค่สองเลนเขาเนี่ยมองร่างร่างนั้นที่มันเดินแบบไม่มีหัวผ่านไป แล้วเหมือนกับว่าร่างนั้นนี่แหละครับมันจะรู้ตัวว่าเขานั้นมองอยู่ ทันทีที่รถของเขาเนี่ยขับผ่านไปแต่ตัวของเขายังหันไปมอง มันค่อยๆหยุดเดิน แล้วมันก็เริ่มพลิกตัวครับ หลังจากนั้นนี่แหละครับมันหมุนตัวกลับมาทางเขาก่อนที่จะเริ่มวิ่งไล่รถเขา ทั้งหมดนี้ครับเกิดขึ้นภายในเพียงแค่ไม่กี่วินาที เขายังไม่ทันได้ตั้งสติกับภาพที่เห็น ก็ต้องมาตกใจเพราะว่าโดนผีที่ไม่มีหัวนี่แหละครับวิ่งไล่รถ จังหวะนั้นเนี่ยเขารีบบิดโดยทันทีแล้วก็ร้องโวยวายออกมา บิดมอเตอร์ไซค์หนีไปข้างหน้าด้วยความกลัวเรียกได้ว่าทั้งสติเนี่ยดับหูก็ดับเขาได้ยินเสียงของแฟนเนี่ยร้องบอกให้เขาบางอย่างแต่ก็จับใจความไม่ได้ครับว่าแฟนเนี่ยพูดอะไรเขาเนี่ยเอาแต่บิดอย่างเดียวเลยครับบิดจนลมเนี่ยมันตีเข้ากับหูจนเสียงลมเนี่ยพือพุบพุบพุบจนไม่ได้ยิน ไม่กล้าแม้แต่จะหันไปมองกระจกหลัง แต่หลังจากที่เขาเนี่ยบิดหนีมาได้เพียงแค่แป๊บเดียว ตรงถนนอีกเลนที่ไกลออกไป ปรากฏว่าเขาเห็นเป็นเงาร่างของคน กำลังยืนอยู่ตรงริมทางชิดกับต้นไม้ข้างทาง แล้วก็ยื่นมือออกมาตรงถนนพร้อมกับกวักมือไวๆเหมือนกับเรียกรถของเขา และเมื่อรถมอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยแหละครับขี่เข้าไปใกล้ ก็เริ่มที่จะมองเห็นแล้วว่า ไอ้ร่างที่มันกวักมือเรียกกวักมืออยู่นี้ เขาได้เห็นว่าเป็นร่างของคนที่มันไม่มีหัวอีกแล้ว ตอนนี้เนี่ยเขากลัวมากจนร้องไห้ออกมาแบบสะอึกสะอื้น สติเนี่ยหลุดแบบจริงๆ หูได้ยินเสียงแฟนดังมาจากด้านหลังแต่ก็ยังจับใจความไม่ได้อยู่ดีครับว่าแฟนเนี่ยพูดอะไร มือของเขาเนี่ยก็แต่บิดมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวจนมือแข็ง ในใจตอนนั้นเนี่ยคิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่ หน้าพระเกจิดังๆที่เคารพนับถือ คิดอย่างเดียวเลยครับช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วย พอเขาขี่ผ่านจุดที่ว่าชายคนนั้นที่มันยืนไม่มีหัวแล้วเอามือกวักอยู่ จู่ๆเนี่ยหูของเขาก็ได้ยินเสียงแฟนเนี่ยพูดขึ้นมาว่าเธอใจเย็นๆตั้งสติให้ดีรีบขี่ไปเลยรีบขี่ไป หลังจากที่ได้ยินเสียงแฟน เขาก็มีสติขึ้นมาทันทีครับ เขาเนี่ยจ้องไปอย่างเดียวคือมองไปข้างหน้าแล้วก็บิดรถไปข้างหน้าโดยที่ไม่ได้มองข้างหลังอะไร โชคดีมากครับที่หลังจากผ่านตรงนั้นมาเนี่ย มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ได้มีอุบัติเหตุหรือมีเรื่องอะไรที่มันน่ากลัวกับการโดนผีไล่แล้ว เขาใจแข็งขี่จนมาถึงตำบลของตัวเอง พอขี่เข้ามาในหมู่บ้านได้เนี่ยนะครับ บรรยากาศเนี่ยมันก็เริ่มเปลี่ยนไป เริ่มรู้สึกอุ่นๆมีแสงไฟตลอดทาง ตอนนั้นในบ้านคนส่วนมากเนี่ยเริ่มปิดไฟปิดบ้านนอนกันหมดแล้ว มีแค่ประมาณ สองสาม หลังนี่แหละครับที่พากันนั่งกินเหล้าอยู่หน้าบ้าน ซึ่งพอเขาได้เห็นคนนี่แหละครับเขาก็รู้สึกโล่งใจมาก น้ำตาเนี่ยไหลออกมาแบบว่าโอ้โห เรียกได้ว่ารู้สึกปลอดภัยที่สุดในชีวิตแล้ว ในตอนที่ใกล้จะถึงหมู่บ้านของเขานี่แหละครับ เขาตัดสินใจจอดแวะข้างทางเพราะว่าเริ่มขี่รถไม่ไหว ตอนนี้ร่างกายเนี่ยมันเหมือนกับถึงขีดสุดจริงๆมือสั่นขาสั่นไปหมด เรียกได้ว่าลมเนี่ยแทบจะจับเลย หลังจากที่จอดรถได้นี่แหละครับ เขาเนี่ยถึงกับทรุดตัวลงไปนั่งกับพื้น ใบหน้าของเขาตอนนี้มีน้ำตาไหลอาบอยู่ท่วม ตอนนั้นเนี่ยแฟนของเขาเนี่ยก็พยายามพูดอะไรสักอย่างกับเขา แต่เขาก็ไม่รับรู้อะไรแล้วหรอกครับเขารู้แค่ว่าตัวเองเนี่ยพูดกับแฟนแบบสั่นๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอพักแป๊บๆนะเดี๋ยวค่อยไปต่อ เขานั่งพักจนแขนขาเนี่ยเริ่มหายสั่น ก่อนจะได้ขี่รถกลับบ้านต่อ เขาขี่ต่อจากจุดที่นั่งพักนี่แหละครับไปประมาณสิบนาทีก็มาถึงบ้าน ซึ่งพอมาได้เห็นบ้านตัวเองเนี่ย เขาถึงกับร้องไห้โฮออกมาอีกรอบ เขาร้องไห้เสียงดังจนพ่อกับแม่นี่แหละครับต้องตื่นขึ้นมาดู พอได้เห็นว่าเขาร้องไห้เนี่ยแกก็ตกใจรีบถามเลยว่าออยเป็นอะไรออยเป็นไร เขาพูดขึ้นมาสามคำครับว่า เจอดีมา ส่วนแฟนตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับจะเล่าอะไรไม่ออกเหมือนกัน พ่อกับแม่เนี่ยก็เลยไปเอาฝ้ายนี่แหละครับผูกแขนเนี่ยมาผูกให้เขาแล้วก็แฟน พวกเขาเนี่ยก็รู้สึกสบายใจขึ้นมา แต่ความสบายใจในครั้งนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยเขาลืมเรื่องราวที่เจอเมื่อสักครู่ได้เลย คืนนั้นเนี่ยเขาแทบจะข่มตานอนไม่หลับกัน เช้ามานี่แหละครับแฟนเนี่ยก็ไปทำธุระเหมือนที่เธอเนี่ยบอกเอาไว้ ส่วนเขาเนี่ยหลังจากที่ตื่นเนี่ย ก็ไปคุยกับแม่ครับเรื่องเมื่อคืน แม่ก็ถามว่า ออยไปเจออะไรมาเมื่อคืนเล่าให้แม่ฟัง เขาก็เลยเล่าเรื่องราวให้แม่ฟังทั้งหมดนั่นแหละครับตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่า เขาเนี่ยเจอผีหัวขาดวิ่งไล่ตรงบ้านหนองคันก่อนที่จะมาถึงตำบลเรา ซึ่งพอพ่อกับแม่ได้ฟังแล้วเนี่ย แกกลับไม่ได้มีท่าทีตกใจอะไรเลย แกตอบกลับมาว่า จริงเหรอจริงดิ รถล้มบาดเจ็บอะไรตรงไหนไหมลูก เขาไม่เห็นมีท่าทีตกใจว่าอุ้ยผีเป็นยังไงลูกอุ้ยแม่กลัวอะไรยังไง แม่เนี่ยดูไม่ได้ตื่นเต้นกับการเจอผีของเขาเลยเหรอครับ ก็เลยถามกับแม่ว่า ทำไมแม่ไม่ตกใจเลยอะนั่นผีหัวขาดเลยนะ แกก็เลยตอบกลับมาว่าโอ้ย เขาเจอกันบ่อยลูก แม่ว่ามันหายไปพักใหญ่แล้วนะ พวกที่เปิดร้านค้าขายของในชุมชนหรือพวกเปิดร้านขายข้าว เช้าๆเนี่ยต้องขี่ออกไปซื้อของที่ตัวเมือง ก็ใช้เส้นนี้เนี่ยแหละครับไประยะทางมันสั้น แต่ถ้าวันไหนเป็นวันพระวันโกนเนี่ยเขาจะใช้อีกเส้นนึง เพราะว่าเดี๋ยวจะเจอผีหัวขาดยืนโบกมืออยู่ข้างถนน วิ่งไล่บ้างอะไรบ้าง จนเขาแทบจะไม่กล้าขี่เส้นนั้นกันเลย คนเขาเล่ากันว่าไอ้ผีหัวขาดตนนั้นเนี่ย น่าจะเป็นวิญญาณของคนที่โดนฆาตกรรมตัดคอแล้วก็เอาศพเนี่ยไปทิ้งไว้ที่ป่า เพราะตรงนั้นเนี่ยมันมีแต่ป่ารกทึบ ช่วงหลังๆมาหลายปีเนี่ย แม่ไม่ได้ยินคนเล่าให้ฟังหลายคนแล้วนะ คงจะคิดว่าวิญญาณผีหัวขาดเนี่ยคงไปเกิดแล้วแหละ แต่ไม่คิดว่าสุดท้ายเนี่ยมันยังอยู่มันยังไม่ไปไหน เขาเนี่ยพอได้ฟังเรื่องจากที่แม่เล่าเนี่ยแหละครับ ก็ถึงกับขนลุกซู่เลย เพราะว่าภาพเมื่อคืนเนี่ยยังคงจำได้ดี ในตอนที่ขี่รถกลับไปทำงานที่วังสะพุงเนี่ย เขาเลยตัดสินใจเปลี่ยนไปใช้อีกเส้นทางหนึ่ง ไม่กล้าที่จะขี่ผ่านถนนเส้นนั้นอีก แม้ว่าจะเป็นตอนเช้าก็ตาม เช้าวันนั้นนั่นแหละครับหลังจากที่คุยกับแม่เสร็จเรื่องเลยว่าผีหัวขาดที่มันจะวิ่งตามรถอะไรเนี่ย เขาก็ตัดสินใจขับรถออกจากบ้านนี่แหละครับเดินทางไปทำงานโดยทันที เส้นทางที่ใช้เนี่ยก็คือยอมอ้อมไกลกว่าเดิมนั่นแหละครับขับผ่านชุมชนอะไรไป หลังจากนั้นมานั่นแหละครับทำงานทั้งวันจนเหน็ดจนเหนื่อย เสร็จงานก็ห้าทุ่ม พอกลับมาถึงที่ห้องนี่แหละครับก็โทรหาแฟนเพื่อที่จะคุยกับแฟนเรื่องที่ว่าเจอกันเมื่อคืนนี้ เขาก็เล่าให้แฟนฟังครับว่าที่เราขี่รถมาเมื่อคืนเนี่ยเจออะไรบ้าง เพราะเนื่องจากว่าตอนเช้าครับเขาเนี่ยตื่นสายแฟนเนี่ยตื่นไปธุระสำคัญของเขาเรียบร้อยแล้วก็เลยไม่ได้มีโอกาสคุยกันในช่วงเช้า เลิกงานตอนนี้ห้าทุ่มเนี่ยก็เลยโทรไปถามนี่แหละครับว่าเจออะไร ซึ่งคำตอบของแฟนที่ได้ตอบกลับมาเนี่ยทำเอาเขาขนลุกเลย เพราะว่าแฟนเนี่ยบอกว่า ตัวของเธอเนี่ยเห็นร่างที่มันไม่มีหัวเนี่ย ถึงสี่ครั้ง แม้ว่าตัวของเขาเองเนี่ยจะเห็นเพียงแค่สองครั้งยังรู้สึกว่ากลัวแล้ว แต่แฟนนี่แหละครับเห็นผีหัวขาดเนี่ยมาสี่ครั้ง เริ่มแรกเนี่ยแฟนก็เล่าให้ฟังว่า ก่อนที่จะถึงสี่แยกที่เราจะเลี้ยวขวา ที่เธอชวนคุยแล้วเราไม่ตอบเนี่ย ตอนนั้นก็นั่งซ้อนท้ายอยู่ดีๆ เธอเห็นเหมือนมีอะไรแวบๆอยู่ตรงหางตาในป่า ก็เลยหันไปมองแบบไม่ได้คิดอะไร แต่ปรากฏว่าตรงหลังต้นไม้ มันมีคนยืน ซึ่งคนคนนั้นเนี่ยมันไม่มีหัวเธอก็เลยตกใจ ไม่คิดว่าตัวเองจะเห็นอะไรแบบนี้แต่ก็ไม่ได้กระตกกระตากอะไรทั้งนั้น นี่แค่รอบแรกที่แฟนเจอ จากนั้นเนี่ยแฟนก็เลยนั่งนิ่งไม่พูดอะไรไม่กล้าบอกเขาเพราะกลัวว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะกลัว อีกอย่างเนี่ยเธอคิดว่าคงจะไม่มีอะไรด้วยซ้ำ คงจะเป็นพวกสัมภเวสีที่มันโผล่ๆให้เห็นเฉยๆแต่หลังจากที่ขี่ไปสักระยะ เธอก็เห็นวิญญาณผีหัวขาดอีกครั้ง แต่คราวนี้เนี่ยมันขยับออกมายืนอยู่ริมถนน แล้วมันก็กระโดดไปมาเหมือนผีกองกอย เธอเนี่ยหันหน้าไปอีกทางทำเป็นไม่เห็นอะไร แต่ในใจเนี่ยกลัวมากแล้วก็เริ่มคิดว่ามันไม่ปกติแล้ว เพราะมันเหมือนจะตามรถมา แต่อีกใจเธอก็คิดว่าถ้าขี่ผ่านไปก็คงจะไม่เห็นแล้วแหละ แต่ยังไม่ทันไรปรากฏว่าเธอก็เจออีก ซึ่งเธอเนี่ยเห็นมาแต่ไกลเลยว่ามีคนกำลังเดินอยู่ข้างถนน เธอเนี่ยคิดว่าต้องใช่แน่ๆเพราะเวลานี้ใครมันจะมาเดินเธอก็รีบหลับตาไว้ไม่มองจะได้ไม่กลัว นั่งนึกถึงพระนึกถึงพ่อแม่เธอเนี่ยก็นั่งหลับตา แล้วก็ไม่รู้เลยว่ารอบนี้นี่แหละครับตัวของคุณออยเองที่เป็นคนขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ก็เห็นเช่นเดียวกัน แถมหนำซ้ำเนี่ยจังหวะนี้แหละครับที่คุณออยที่เป็นคนขี่รถเนี่ย หันไปมองแล้วเห็นเต็มๆสองตา นี่ก็เป็นครั้งที่สามนี่แหละครับที่เธอเนี่ยเจอเธอรู้ทันทีเลยครับว่าร่างที่เห็นว่าผีไม่มีหัวเนี่ยที่ผีหัวขาดเนี่ย มันตามมาหลอกหลอนทั้งเธอแล้วก็แฟน ตอนนั้นเองเนี่ยรู้สึกเลยว่าจะร้องโวยวายอะไรสักอย่างขึ้นมา ยิ่งได้ยินเสียงคุณออยเนี่ยร้องเธอเลยมั่นใจเลยครับว่า สิ่งที่คุณออยเห็นเนี่ยคงจะเป็นในผีตัวเดียวกันอย่างแน่นอน ตอนนั้นก็พยายามบอกกับตัวเองว่าใจเย็นๆมีสติมีสติ แต่เหมือนตอนนั้นเนี่ยเธอก็ช็อกไปเหมือนกัน ไม่ได้ยินหรือไม่รับรู้อะไรแล้วแหละครับ จนกระทั่งครั้งที่สี่นี่แหละครับที่เธอเห็น ว่าผีตัวนั้นเนี่ยมันยืนโบกมืออยู่หลังต้นไม้เขาก็เลยบอกให้คุณออยนี่แหละครับใจเย็นๆตั้งสติแล้วก็รีบขี่ไป สุดท้ายนี่นะครับไม่รู้ว่าเพราะว่าเธอสาปแช่งในใจหรือเปล่า ไอ้ผีหัวขาดตัวนั้นเนี่ยมันเลยไม่ได้ตามมาหลอกหลอนอะไรอีก หลังจากวันนั้นมานั่นแหละครับก็ทำเอาเขาเนี่ยไม่กล้าขี่รถกลับบ้านหลังพระอาทิตย์ตกดินอีกเลย หรือหากมีเหตุจำเป็นที่ต้องเดินทางกลับบ้านตอนกลางคืนจริงๆเนี่ย เขาก็จะเลือกใช้เส้นทางอีกเส้นทางหนึ่ง ที่ขับผ่านชุมชนหมู่บ้าน แม้ว่าจะช้าหน่อย แต่อย่างน้อยก็รู้สึกอุ่นใจกว่าเส้นทางลัด ที่ไม่รู้ว่าผีหัวขาดเนี่ย มันจะออกมาวิ่งไล่อีกครั้งตอนไหน และนี่ก็เป็นประสบการณ์สุดหลอนนี่แหละครับที่คุณออยได้ไปพบเจอมา ต้องบอกเลยครับว่านี่เป็นครั้งแรกเลย ที่คุณออยได้เห็นผีและเป็นการเจอผีที่โหดมากๆลองคิดภาพตามนะครับว่าเรากำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์ตอนกลางคืน เปลี่ยวๆเลยคือสองข้างทางมีแต่ป่า แล้วหันไปเจอผีที่มันไม่มีหัวเนี่ยเดินอยู่ข้างถนน หนำซ้ำเนี่ยมันยังวิ่งไล่รถมอเตอร์ไซค์อีก ดีไม่ดีนะครับถ้าเกิดว่าเป็นผมเนี่ย ผมก็คงสติหลุดอาจจะจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งแล้ววิ่งหนีก็เป็นไปได้ แล้วผู้ฟังทางบ้านล่ะครับถ้าเป็นคุณเจอแบบนี้เนี่ยคุณจะทำอย่างไร ผมเชื่อนะครับว่าใครที่อยู่ที่จังหวัดเลยพอได้ฟังเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยก็พอจะนึกออกใช่ไหมครับ ว่าถนนเส้นที่ผมหมายถึงเนี่ยตอนกลางคืนมันเปลี่ยวจริงหรือไม่ ใครเคยขับผ่านเส้นนั้นนะครับลองคอมเมนต์บอกเพื่อนๆหน่อยว่า มันน่ากลัวจริงไหม นี่ก็เป็นเรื่องเล่านะครับที่เขาเล่าต่อๆกันมาว่า มันน่าจะเป็นวิญญาณของชายที่แบบว่าโดนตัดคอและเอาศพไปทิ้งที่ข้างทาง จริงไม่จริงเท็จแต่อย่างใดนี่แหละครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ผมก็ได้รับฟังเรื่องราวมาจากคุณออยซึ่งผมเองเนี่ยก็ไม่ใช่คนพื้นที่อะไรนะครับอย่าเพิ่งมาด่วนตัดสินว่าผมเนี่ยเล่าโอเวอร์อย่างงู้นอย่างนี้ไปซะก่อน แต่ผู้ฟังทางบ้านถ้าเกิดว่าใครที่อยู่จังหวัดเลยเนี่ย พอจะยืนยันได้นะครับช่วยคอมเมนต์บอกเพื่อนๆหน่อย กลัวว่าเดี๋ยวหลายคนเนี่ยจะไม่เชื่อครับว่าถนนเส้นนั้นเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆยังไงนะครับกลางค่ำกลางคืนใครที่กำลังท้องกำลังไส้นะครับ อย่าชวนแฟนออกไปตอนกลางคืนเด็ดขาด มันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าโบราณเขาพูดกันนะครับว่ากลางค่ำกลางคืนเนี่ยอย่าให้คนท้องออกนอกบ้านเพราะว่าสิ่งไม่ดีนี่แหละครับมันจะมาทำให้เราแบบว่าเกิดอุบัติเหตุหรือทำให้เราเนี่ยแหละครับเลือดตกยางออกจนบางคนเนี่ยแท้งก็มีนะครับคือบางทีแล้วเนี่ยสิ่งที่โบราณเนี่ยแหละครับบอกกับเราเอาไว้เนี่ยว่าอย่างนี้ไม่ควรทำหรืออย่างนี้เนี่ยทำได้ทำไม่ได้อะไรยังไงเนี่ย ฟังเอาไว้ก็ดีครับเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างก็ใช้วิจารณญาณส่วนตัวนี่แหละครับตัดสินในการกระทำของใครของมันไป แต่ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางกลางคืนไปบนถนนเปลี่ยวๆอะไรแบบนี้เนี่ย ผมเชื่อเลยนะครับว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยก่อนจะเจอผีเนี่ยมันจะมีเหมือนกับมีเซนส์บางอย่างเนี่ยทำให้เราได้รู้ครับว่าเอาล่ะเราใกล้จะได้เจอผีแล้วบางคนเนี่ยจะขนลุกวูบวาบบ้างหรือบางคนเนี่ยจะรู้สึกแบบว่าเสียวๆสันหลังแบบสั่นวูบบ้างบางที บางคนเนี่ยก็จะมีอาการคล้ายกับว่าหาวบ้าง หลายคนเนี่ยก็จะมีการเจอแบบเซนส์ต่างกันไปผู้ฟังท่านใดเนี่ยใครมีเซนส์อะไรแปลกๆเนี่ยนะครับอย่างผมเคยเจอคนหนึ่ง เหมือนประมาณว่าถ้าจะเจอผีเนี่ยเขาจะปวดเข่า ซึ่งอันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะครับและทุกครั้งที่เขาปวดเข่าเนี่ยก็คือจะเจอผีจริงๆ ซึ่งเรื่องราวการจะเจอผีของแต่ละคนเนี่ยมันก็บอกยากอะครับว่าใครจะเจอตอนไหนอะไรยังไงแต่เอาเป็นว่า ถ้าได้เจอแล้วนี่แหละครับ ก็พยายามตั้งสติให้ดีๆ ยังไงนะครับก่อนจากกันไปในค่ำคืนนี้ ถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องราวสยองขวัญ เราคือพวกเดียวกัน ใครที่กำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์หรือกำลังขี่รถยนต์ก็ตามนะครับเส้นทางเส้นนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าผีตัวนี้จะไล่แต่มอเตอร์ไซค์นะครับเขาว่ากันว่ารถยนต์เนี่ยก็ไล่เช่นเดียวกัน ขี่ไปเนี่ยก็อย่าไปมองข้างทางอะไรเยอะแยะนะครับมองแต่ไปข้างหน้าอย่างเดียวตั้งสติให้ดีๆหวังว่าคุณจะโชคดีไม่เจอผี สวัสดีครับ